น้องธีร์ได้เจอพี่ใบเฟิร์นคนสวยแล้ว งานนี้มีเขินดูคลิปแล้วยิ้มตามเลยทีเดียวค่ะ กลายเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อหัวใจเลยจริงๆสำหรับน้องธีร์ลูกชายฝาแฝดคนโตของ นักร้องหนุ่มบีมกวีกับภรรยาสาวออยอติพรค่ะ เมื่อมีโอกาสได้เจอกับซุปตาสาวใบเฟิร์นพิมชนกเป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มน้อยเคยเอ่ยปากชมว่า เธอสวยตั้งแต่เห็นในทีวีมาแล้ว ล่าสุดหนุ่มบีมกวีก็ได้เผยคลิปความน่ารักและประทับใจนี้เอาไว้ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า วันนี้พี่ธีร์เจอพี่ใบเฟิร์นคนสวยของเขาแล้วนะ เขิน ซึ่งนอกจากน้องธีร์จะมีอาการเขินหน้าแดงยังเห็นได้ชัดแล้ว แต่เมื่อรู้ว่าพี่ใบเฟิร์นจะต้องไปแล้ว จึงแกล้งขอให้จูบแก้มได้ไหม สิ่งที่ได้กลับมาทำนางเอกสาวใจ ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้ไม่รู้เลยค่ะว่าใครใจดี ใครดีใจกว่าใคร แต่ที่แน่ๆนั้น ทางน้องธีร์และพี่ใบเฟิร์นต่างใจฟูทั้งคู่กันไปแล้วล่ะค่ะ